หาคอนโดมือสองใกล้เมือง งบไม่แรง เดินทางสะดวกด้วย BTS ต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra คอนโดทำเลศักยภาพ ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น รหัสทรัพย์ ซี สองสองศูนย์หนึ่งหก ห้องชุดภายในโครงการลุมพินีวิลล์สุขุมวิท หนึ่งร้อยเก้า แบริ่ง อาคาร บี สอง ชั้น แปด เนื้อที่ใช้สอยรวมประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าสี่ ตารางเมตร คอนโดทำเลดี งบไม่แรง ตอบโจทย์คนเพิ่งเริ่มทำงาน ค้นหาชีวิตแบบ slow life วันทำงานง่ายสุดๆ ใกล้ BTS สถานีแบริ่งเพียง แปดร้อย เมตร วันหยุดก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิตสงบด้วยโครงการแบบ slow life สูง แปด ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการที่ครบครัน ขนาดพื้นที่ พื้นที่ภายในประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร พื้นที่ระเบียงประมาณ สองจุดศูนย์สี่ ตารางเมตร การแบ่งฟังก์ชันพื้นที่ใช้ประโยชน์ไว้อย่างลงตัว หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น การแบ่งพื้นที่ห้องนอนไว้อย่างเป็นสัดส่วน และมีหน้าต่างรับลมชมวิว โซนครัวติดระเบียง พร้อมห้องน้ำ พร้อมเครื่องปรับอากาศ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ outdoor สวนหย่อม สนามเด็กเล่น กล้องวงจรปิดและระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และร้านสะดวกซื้อ สิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณใกล้เคียง ตลาดนัดแบริ่ง ไบเทคบางนา เซ็นทรัลบางนา อิมพีเรียลสำโรง โรงพยาบาลมนารม โรงเรียนบางกอกพัฒนา โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา การเดินทาง เดินทางสะดวกทั้งรถไฟฟ้าและรถยนต์ส่วนตัว ด้วยตัวโครงการที่ตั้งอยู่ใน location ที่ดี เดินเพียง แปดร้อย เมตรก็ถึง BTS สถานีแบริ่ง เดินทางด้วยรถยนต์เชื่อมต่อไปยังถนนศรีนครินทร์ ผ่านสุขุมวิทซอย หนึ่งร้อยเจ็ด และใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน สอง เส้นทาง คือทางพิเศษบุรพาวิถี และทางพิเศษวงแหวนรอบนอก เลือกคอนโดที่เดินทางสะดวกต้องเลือกที่ทำเล เลือกทรัพย์สินรอขายต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra มั่นใจโอนแล้วได้ชัวร์ จองให้ทันนะคะ ช่องทางเพื่อดูรายละเอียดทรัพย์สินรอขายเพิ่มเติม เว็บไซต์ ทรัพย์สินรอขายธนาคาร Kiatnakin Phatra เค เค พี Asset Contact Center โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกห้า ห้าห้าเจ็ดเจ็ด